เมื่อเร็วๆนี้ คณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์ ประกาศแผนปฏิบัติการใหม่ โดยสรุปนโยบายและมาตรการที่เป็นรูปธรรมทั้งหมด สิบแปด รายการด้วยกัน โดยให้ความสำคัญ ห้า ด้าน รวมถึงการเงินเทคโนโลยี การเงินที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม การเงินที่แบ่งปันผลประโยชน์ทั่วไป การเงินในวัยชรา และการเงินดิจิทัล โครงการดังกล่าวเน้นการสนับสนุนบริษัทเทคโนโลยีที่มีคุณภาพดี ให้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อย่างมีพลัง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมระดับยุทธศาสตร์ต่างๆ เช่น เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร เอ ไอ การบิน และการบินอวกาศ พลังงานใหม่ วัสดุใหม่ อุปกรณ์ระดับสูง ยาทางชีวภาพ และเทคโนโลยีควอนตัม เป็นต้น ทางคณะกรรมการยังมีแผนการสร้างสรรค์ระบบและกลไกในการรู้จักบริษัทไฮเทคให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น รวมถึงบริษัทที่ยังไม่มีผลกำไร เพื่อช่วยบริษัทเหล่านี้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ขณะเดียวกันคณะกรรมการยังมีแผนจะพัฒนากฎกติกาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของบริษัทนวัตกรรมเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้น